ที่ประชุม 4 หน่วยงานยังไม่ได้ข้อสรุปเกี่ยวกับกรอบงบประมาณปี 2559 โดยต้องมีการทบทวนตัวเลขรายได้รายจ่ายให้เหมาะสม ก่อนที่จะนำเข้าสู่การประชุมอีกครั้งในสัปดาห์หน้านะคะ เบื้องต้นได้แต่เพียงว่ายังเป็นเรื่องของงบขาดดุลที่ตั้งไว้ประมาณ 3 แสนล้านบาทเท่านั้น ที่ประชุม 4 หน่วยงานเศรษฐกิจคือกระทรวงการคลังธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและสำนักงบประมาณเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้เพื่อพิจารณากรอบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2559 เป็นครั้งแรกยังไม่มีข้อสรุปกรอบวงเงินโดยหม่อมราชวงศ์ปรีดียธรเทวกุลรองนายกรัฐมนตรีบอกว่าได้มีการสั่งให้กลับไปทบทวนการตั้งงบใช้หนี้โครงการรับจำนำข้าวของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.โดยขอให้มีการปรับตัวเลขใหม่เพราะต้องการจะล้างหนี้จำนำข้าวให้หมดโดยเร็วจากปีที่ผ่านมาที่มีการตั้งงบชำระหนี้อยู่ประมาณ 80,000 ล้านบาทและต้องกำหนดกรอบเวลาชำระหนี้ที่ชัดเจนว่าจะตั้งงบประมาณเท่าไหร่ออกพันธบัตรเท่าไหร่เพื่อสร้างความโปร่งใสและยืนยันว่ามีวิธีไม่ให้กระทบกรอบงบชำระหนี้รวมทั้งให้ประเมินรายได้ภาษีบางตัวเพิ่มเติมด้วยเช่นภาษีสรรพสามิตน้ำมันส่วนเป้าหมายการขาดดุลในปีนี้เบื้องต้นยังคงไว้ที่ประมาณ 3 แสนล้านบาท นายกฤษดาจีนะวิจารณะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.บอกว่าสสค.กำลังพิจารณาปรับลดประมาณการตัวเลขการจัดเก็บรายได้ในปีงบประมาณ 2558 ใหม่จากประเมินการเดิมอยู่ที่ 2.325 ล้านล้านบาทโดยประมาณการรายได้ใหม่ปีนี้จะนำไปเป็นฐานคำนวณประมาณการรายได้ในปีงบประมาณ 2559 ด้วยและเมื่อตัวเลขการจัดเก็บรายได้ในปีงบประมาณ 2558 ไม่เป็นไปตามประมาณการขณะที่เป้าหมายงบประมาณรายจ่ายยังอยู่จำนวนเดิมดังนั้นแนวทางในการแก้ไขปัญหาเพื่อให้งบประมาณรายจ่ายเป็นไปตามเป้าหมายคือการดึงเงินคงคลังมาทดแทนซึ่งถือเป็นเรื่องที่สามารถทำได้ซึ่งทั้ง 4 หน่วยงานนัดประชุมเรื่องนี้อีกครั้งในวันที่ 13 มกราคมนี้